สำหรับท่านใดนะครับที่เป็นเจ้าของรถกระบะเนาะที่ไม่ได้ยกสูงนะครับเราอยากให้ดูคลิปนี้ครับสวัสดีครับผมโฮปจากร้านยาง MTC พิษณุโลกครับเราให้บริการเปลี่ยนยางรถยนต์เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องผ้าเบรกและระบบช่วงล่างครับวันนี้นะครับจะพาไปดูยางสุดคูลสุดประหยัดนะครับผมของ maxxis นะครับ นี่นั่นคือยางตัว MA 579นั่นเอง ตัวนี้นะครับเป็นยางสำหรับการใช้งานทั่วไปนะครับวิธีเลือกยางเนาะสำหรับรถกระบะที่ไม่ยกสูง ก็อย่างเช่นพวกรถตอนเดียวเนาะหรือว่ารถแคปที่ไม่ยกสูงนี่อย่างนี้ นี่ ก็เราเลือกจากน้ำหนักบรรทุกนะครับ เพราะว่าจะได้ยางที่เป็นผ้าใบ8ชั้นอยู่แล้วเพียงแต่ว่าแตกต่างกันนี้ว่าจะเป็นตัวบรรทุกหรือว่าใช้งานทั่วไปอย่างตัวนี้ก็จะเป็นแบบใช้งานทั่วไปนะครับให้สังเกตเนาะลายดอกก็จะละเอียดหน่อยนะครับ นี่ก็ช่วยให้เสียงรบกวนต่ำนะครับผมแล้วก็ควบคุม ทิศทางได้ดีขึ้นนะครับ ก็จุดเด่นของเขาคืออะไรจุดเด่นของเขาคือราคาที่ประหยัดครับอย่างอันนี้ตกเส้นละ 1,900 บาทเท่านั้นเองเนาะ เปลี่ยนยางmaxxis กับเรา4เส้นนะครับตอนนี้เราแถมประกัน100วันนะครับผมเนาะบาดเบียดบวมตั้มเจอแผลเก็บลมไม่อยู่ซ่อมไม่ได้นะครับเราเปลี่ยนเส้นใหม่ให้ฟรีนะครับ รวมถึงว่าเปลี่ยนยางกับเรา4เส้นเราเติมลมไนโตรเจนให้ด้วยนี่ รวมถึงเรามีบริการตั้งศูนย์ถ่วงล้อให้ด้วยนะครับผม ช่างบาสปาดเหงื่อเลยนะครับนี่ โอเค ก็นอกจากนี้นะครับเรายังมีบริการเช็คฟรีต่างๆนะครับผม10รายการเนาะที่เราเปิดหน้าเครื่องเช็คกันเนี่ยครับเช็คพวกแบตเตอรี่ กรองอากาศหรือว่าพวกน้ำมันเครื่องนะครับของเหลวต่างๆเนาะ ก็สำหรับท่านใดนะครับที่สนใจใช้บริการติดต่อเราได้ที่ 061-7938866 ครับหรือที่ LINE @MTC Thai หรือว่าทักมาทางหน้าเพจก็ได้นะครับอยากทราบราคายางราคาน้ำมันเครื่องราคาผ้าเบรกเราจะมีทีมงานคอยช่วยตอบคำถามครับ สำหรับท่านที่มองหาศูนย์บริการยางรถยนต์ที่จะช่วยดูแลรถยนต์ของคุณอยู่ พวกเราจะรอคุณอยู่ที่ร้านนะครับที่ร้านยางสีส้มๆข้างๆโกลบอลเฮาส์สำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณครับ